อีกไม่นานต่อจากนี้เทรนด์ของการชะลอวัยหรือ longevity จะไม่ใช่แค่การตรวจวิตามินหรือการตรวจสุขภาพประจำปีอีกต่อไป ปัจจุบันนี้เรามีเทคโนโลยีที่สามารถช่วยให้เราตรวจสุขภาพเชิงลึกได้ทุกวินาที ด้วยเจ้านาฬิกาตัวนี้ครับ มันเปลี่ยนแปลงการตรวจสุขภาพแบบดั้งเดิมยังไงรู้ไหมครับ เพราะว่าการตรวจสุขภาพที่คุณเราทำมันอยู่ในแต่ละปีนะแค่บอกคุณว่าตอนนี้คุณเป็นโรคหรือยัง แต่มันไม่เคยบอกเลยนะว่าวันนี้ที่ผ่านมาคุณนอนดึกไปหรือเปล่า วันที่ผ่านมาคุณมีความเครียดเยอะเกินไปหรือเปล่า วันที่ผ่านมาคุณมีภาวะเหนื่อยล้ามากเกินไปหรือเปล่า รวมไปถึงการอักเสบในร่างกายของเรามีมากน้อยแค่ไหนในแต่ละวัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับมันเป็นตัวที่เร่งความแก่หรือเร่งให้เราเกิดโรคอยู่แทบจะทุกวันนั่นเอง อย่างเจ้านาฬิกาตัวนี้ครับของ Whoop ไม่ได้แค่ตรวจวัดสุขภาพของเราจากผลตรวจเลือดแค่ปีละครั้ง แต่มันเก็บข้อมูลการนอน เก็บความเครียดในร่างกาย ดูการฟื้นตัวในร่างกายของเรา วัดระบบประสาทของเราวันละเป็นแสนแสนจุดตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งมันจะลึกกว่านาฬิกาทั่วๆไปที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน เพราะว่ามันจะรู้เหตุและรู้ผล นาฬิกาตัวนี้นะครับจะมีการวัดค่าที่เฉพาะเจาะจงต่อ biohacking ของเรา ไม่ว่าจะเป็นอย่างค่า HRV ซึ่งจะบอกได้ว่าแต่ละวันคุณนอนพักผ่อนได้ดีพอหรือเปล่า นอกจากนี้แล้วมันยังช่วยประเมินว่าการที่คุณนอนได้ไม่ดี หรือการอักเสบที่เกิดในร่างกายของคุณมันเกิดจากอะไรมาจากพฤติกรรมอะไร ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว early taking หรือการบอกล่วงหน้าที่ดียิ่งกว่าการตรวจเลือดอีกนะครับ เจ้านาฬิกาเหล่านี้นะครับผมไม่ใช่แค่นาฬิกา แต่มันยังสามารถเชื่อมโยงกับผลเลือดเชิงลึกที่เราตรวจมาเข้ากับชีวิตจริงได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันสามารถรู้ได้ว่าการที่คุณไปตรวจเลือดมาระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนแห่งความเครียดของคุณมันสูงมาจากอะไร หรือภาวะดื้ออินซูลินที่คุณเริ่มเป็นอยู่ตอนนี้มาจากวงจรการใช้ชีวิตแบบไหน รวมไปถึงบอกได้ว่าการฟื้นตัวร่างกายคุณที่ช้าลงเนี่ยมาจากการอักเสบอะไรที่คุณยังไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่าหมอจะกล้าพูดได้เต็มปากได้ว่าเนี่ยแหละครับคือเทรนด์ของ longevity ที่แท้จริง ซึ่งไม่ต้องรอให้เราป่วยก่อนค่อยรักษาข้อดียิ่งกว่านั้นที่เราอาจจะไม่รู้คือเจ้านาฬิกาตัวนี้นะครับสามารถมีระบบ AI ในการช่วยอ่านผลเลือด ที่คุณได้มาจากหมอแต่คุณอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่าหมอพูดว่าอะไรมา เพราะว่าเจ้าระบบนาฬิกาเหล่านี้สามารถแปลผลให้เชื่อมโยงกับร่างกายคุณในปัจจุบัน และบอกได้เลยว่าในวันพรุ่งนี้คุณควรทำอะไรเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเทรนด์ longevity ในวันนี้ไม่ใช่แค่การรู้ระดับวิตามินไม่ใช่แค่การรู้ระดับไขมันหรือน้ำตาลในเลือดอีกต่อไปแล้วนะแต่มันคือการรู้ว่าทุกๆวันคุณใช้ชีวิตได้ดีพอแล้วหรือยังและจะแก้ไขทางไหน ด้วยระบบ AI อัจฉริยะที่สามารถกำหนดแนวทางการใช้ชีวิตของคุณได้ใกล้เคียงกับการที่มีคุณมีหมอคอยบอกคุณในทุกๆวันเลยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากดูแลสุขภาพให้ถูกทางอยากชะลอวัยแบบมีหลักวิทยาศาสตร์รวมถึงอยากรู้การกินอาหารการดูแลสุขภาพและการกินอาหารเสริมให้เหมาะสมกับสุขภาพคุณเพื่อชะลอวัยให้มีหน้าเด็กไปจนถึงอายุ100 ปีทักมาหาหมอโอได้เลยนะครับ
แบรนด์ DRO ตั้งใจรวมสารสกัดระดับเซลล์ที่นักวิจัยระดับโลกใช้กันจริง กลูตาพรามชะลอวัยลึกในเซลล์ ฟื้นระบบชะลอวัยจากภายในกำจัดซอมบี้เซลล์ในร่างกาย พิโนติก้าต่อต้านสารอนุมูลอิสระแรงสูง กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยให้ผิวใสออร่า สนใจเริ่มดูแลตัวเอง กดทักข้อความมาได้เลย หรือกดที่ตะกร้าใต้โพสต์นี้